<sighs> คำว่าปากเหม็นในภาษาอังกฤษพูดยังไง ไปฟังกันเลยใน Quick Learning Delivery ค่ะ Breath breath breathe breathe สำหรับคำว่าปากเหม็นภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า bad breath bad breath. I don't want to date that guy anymore. He has a bad breath. ไม่อยากเดทผู้ชายคนนั้นแล้วปากเหม็น
But you should enjoy the movie anyway.
Morning breath, morning breath. You can stop morning breath by using Sparkle. แต่ว่าคุณจะหมดปัญหากลิ่นปากตอนเช้าถ้าคุณใช้ Sparkle เขาไม่ได้สนับสนุนค่ะ ใช้เองล้วนๆนะคะ และถ้าเกิดว่าเวลาเราเนี่ยกลั้นหายใจเราใช้คำว่า hold your breath หรือ hold my breath ก็ได้ค่ะ เปลี่ยนคำแสดงความเป็นเจ้าของเป็นใครก็ได้นะคะ สูดลมหายใจสักหน่อยหรือไปสูดอากาศบริสุทธิ์เราใช้คำว่า catch my breath, catch my breath สูดลมหายใจสักกันหน่อยค่ะ และถ้าเกิดว่าเราคุยกับใครแล้วเรารู้สึกว่าพูดไปกับเรื่องน้ำลาย เราใช้คำว่า save my breath, save my breath หรือ save your breath. You never listen to me, so I rather save my breath. เธอไม่เคยฟังฉันเลยอ่ะ ฉันไม่พูดให้เปลืองน้ำลายหรอก ลองไปฝึกกันดูค่ะ